รถเชฟ cruze เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถเชฟ cruze แจ้งซ่อมอาการแอร์ไม่เย็น เมื่อวานยังเย็นปกติอยู่นะครับ ใช้งานไปแล้ว 223795 หรือ 223,795 กิโลเมตรครับ เชฟ cruze คันนี้นะครับ เราสังเกตเห็นมีแผงพลาสติกนะฮะเสียดสีกับแผงแอร์ มีคราบน้ำมันรั่วชัดเจนครับ เดี๋ยวจะได้ถอดกันชนหน้านะครับ ถอดแผงแอร์มาตรวจเช็ครั่วครับ คันนี้ไม่มีน้ำยาแอร์นะครับ ระบบแอร์รั่วน้ำยาหมด อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 50 องศา อุณหภูมิภายนอก 35 องศาครับ ในรถนะครับ อุณหภูมิเริ่มลดลงมาแล้วครับ ตอนนี้เห็นละอยู่ที่ 30 กว่าองศา ความร้อนนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ 250 พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติครับ บริเวณสายน้ำยาแอร์และข้อต่อต่างๆนะครับ จะได้เปลี่ยนลูกยาง O-ring ให้นะฮะนี่ความเย็นในรถนะฮะลงมาได้ 25 องศา สรุปว่ามันมีคราบรั่วให้ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวช่างจัดการเช็คดูกรองแอร์นะครับ เช็คกรองแอร์นะครับสภาพอ้าวนี่รถจอดใต้ต้นไม้นะฮะมีเศษใบไม้อะไรเข้ามาในรถครับ จัดการถอดกันชนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะได้จัดการถอดแผงแอร์มามีคราบแผงแอร์รั่วชัดเจนนะครับ ช่างถอดแผงแอร์ออกมานะครับ แผงแอร์ของเก่าและของใหม่นะครับ ของเก่าที่รั่ว ของใหม่อยู่ด้านบนนะฮะเดี๋ยวช่างจะได้ประกอบแผงแอร์ใหม่นะฮะจะได้เติมน้ำมันคอม อัดเช็ครั่วดูจุดอื่นนะครับ ว่ามีจุดอื่นรั่วซึมไหมนะฮะเพราะตอนนี้เราเห็นที่แผงแอร์รั่วชัดเจนครับ ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ใหม่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน O-ring ให้เรียบร้อยครับ ทั้งข้อต่อทางเข้าและทางออก ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมชดเชยนะครับ จุดที่รั่วซึมออกจากแผงแอร์และน้ำมันเก่าที่ค้างในแผงแอร์ด้วยนะฮะเพราะเราเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ ต้องเติมน้ำมันคอมเข้าไปชดเชยด้วยครับ จัดการดูดเศษใบไม้นะครับ ช่างจัดการเช็ดทำความสะอาดก่อนนะทำตะแกรงติดตั้งให้เรียบร้อย ต่อไปเศษใบไม้นะครับ งู หนูจิ้งจกแมลงสาบ ก็เข้าไปในรถไม่ได้นะฮะแบบนี้ปลอดภัยครับ ตัวกรองแอร์เก่านะที่ มีเศษใบไม้หลุดเข้าไปในรถนะครับ เพราะว่าไม่มีตะแกรงป้องกันไว้นะ เปลี่ยนกรองแอร์ให้ใหม่ ตัวนี้ก็เลือกใช้กรองแอร์ที่สามารถกรอง PM 2.5 ได้นะครับ
รถเชฟ cruze ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ เติมน้ำยาแอร์ตามสเปคค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของแผงแอร์หรือว่าแผงคอยล์ร้อนด้านหน้าใหม่ค่ะ พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อสายเข้าออกแผงให้2ตัวค่ะ ยาง O-ring ข้อต่อเข้าแผงด้านล่างนะคะ และเปลี่ยนลูกยาง O-ring ที่ pressure ให้1ตัวค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring สายเข้าออกคอมให้2ตัวค่ะ เติมน้ำมันคอมเพิ่มค่ะ ชดเชยที่รั่วออกไป เดินเบาวัดอุณหภูมิออกจากช่องลมได้อยู่ที่ 6 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆก็อยู่ที่ 36 องศา ค่ะ การทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 200 ค่ะ คอมแอร์ตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ low ค่ะ เปิดสวิตช์พัดลมที่วัดความเย็นออกจากช่องลมลงมาได้อยู่ที่ 5 องศาค่ะ
ด้านหน้าช่างจัดการพลาสติกที่หลุดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะไปโดนแผงแอร์ละโล่งๆแล้วครับ เดี๋ยวช่างจะได้ประกอบกันชนครับ เอาเลยครับ
จัดการฉีดล้างความสะอาด สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำมากๆค่ะ
ชุดอะไหล่เก่าของรถเชฟ cruze ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ มีแผงแอร์ที่รั่วนะครับ มีน้ำมันชัดเจน เมื่อวานเช็คให้ดูแล้วออกมาอย่างรุนแรงชัดเจนนะครับ ตัวกรองแอร์นะครับ ที่มีเศษใบไม้เข้ามาในรถนะครับ ถ้าไม่ปิดตะแกรงก็จะป้องกันเศษใบไม้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ป้องกันหนูต่างๆไม่ได้นะครับ เราก็จัดการเปลี่ยนกรองแอร์และปิดตะแกรงให้เรียบร้อย แล้วก็มีลูกยาง O-ring นะครับ จะเป็นลูกยาง O-ring แบบวงเหล็กนะครับ เฉพาะของรถเชฟโรเลตโดยตรงนะครับ เปลี่ยนให้ที่คอม 2 ตัว ที่แผง 2 ตัวนะครับ แล้วก็มี pressure switch 1 ตัว รวมเป็นอะไหล่ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ และที่สำคัญเราเติมน้ำมันคอมชดเชยให้ในระบบแอร์ด้วยนะครับ หลังซ่อมก็แอร์เย็นเป็นปกติดีครับ ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ